ค่ะวันที่ Top Sales ทุกคนนะคะ วันนี้พี่ดวงกลับมาอัดวิดีโอ ที่มีประโยชน์แน่นอนนะคะ ให้กับทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องของการ ตั้งคำถามที่จะทำให้เราขายได้นะคะ แต่ต้องเกริ่นก่อนนิดนึงว่าเทคนิคที่พี่ดวงจะ ให้หรือว่าจะแชร์ในวันนี้ ทุกคนต้องสัญญาก่อนนะคะ ว่าจะเอาไปใช้ในทางที่ถูก แล้วก็พี่ดวงเชื่อว่าทุกคนที่มาเป็นแฟนเพจ บี ทู บี TOPSALES เนี่ย เรามีจิตอันเป็นกุศลอยู่แล้วเนาะในการที่จะออกไปช่วยเหลือผู้คน ในการที่จะออกไปแนะนำสิ่งดีๆให้กับผู้คน แล้วก็ไปช่วยให้เขาตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับชีวิต โดยการที่สินค้าหรือว่าบริการของเราเนี่ยแหละ เป็นตัวที่จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น บริษัทเขาดีขึ้น โอเคไหมคะ สัญญาก่อนเนาะ เพราะว่าเทคนิคในวันนี้นะคะ เป็นเทคนิคที่จะใช้หลักจิตวิทยาขั้นสูงในการถามคำถาม ให้คนที่ตอบหรือว่าลูกค้าของเราที่ตอบออกมาเนี่ย สามารถที่จะตอบในแบบที่มันจะเป็นประโยชน์กับเรานะคะ เนื่องด้วยว่าเราไป ขายสินค้าหรือว่าไป แนะนำบริการอะไรก็แล้วแต่แน่นอนว่าจุดประสงค์หลักของเราเลย เราต้องดูว่าเราจะช่วยลูกค้าคนนี้ได้ไหมถูกไหม จุดประสงค์ที่สองคือเราจะต้องมั่นใจว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราเห็นว่าเขาเหมาะกับสินค้าหรือบริการของเราแล้วก็เขาชีวิตจะดีขึ้นเนี่ยเรามีหน้าที่จะต้องต้องทำให้เขาตัดสินใจซื้อของของเราได้ถูกไหมก็คือต้องการปิดการขายได้นั่นแหละเนาะหลังจากที่เราคัดเลือกเขาแล้วคัดกรองเขาแล้วว่าเขาเนี่ยแหละคือคนที่ใช่นะคะ ขั้นต่อไปแน่นอนว่าต้องทำให้เขาตัดสินใจซื้อให้ได้เนาะเพราะฉะนั้นเทคนิควันนี้ จะเป็นการทำให้เรากลายเป็นคนที่ถามคำถาม ที่สามารถที่จะนำไปสู่การปิดการขายได้นะคะซึ่งเทคนิคในวันนี้เป็นเทคนิคระดับโลกเลยแหละถ้าใครมีหนังสือเล่มนี้นะคะหรือว่าใครที่ยังมีโอกาสหรือว่าชอบอ่านหนังสือให้ไปหาซื้อมาอ่านเลยนะคะหนังสือเล่มนั้นได้แก่ Influence นะคะ คนที่เขียนคือโรเบิร์ต ชารินีนะคะเล่มนี้นะคะเป็น เล่มที่ ผ่านการวิจัยมา เยอะมากนะคะเป็นเล่มที่ดังมากๆนะคะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่เล่มแรกที่พี่ดวงอ่านเกี่ยวกับเอ่อ psychology หรอกแต่เล่มนี้คือมัน back up ดีมากเกี่ยวกับงานวิจัยแล้วก็เขาทดสอบมาแล้วนะคะว่าเทคนิคที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้คือของจริงนะคะแล้วก็ดังระดับโลกเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้หาอ่าน แนะนำให้ติดหิ้งไว้เลยนะคะคนที่ทำงานขายหรือว่าคนที่อยากที่จะสื่อสารเก่งๆแล้วก็เอาไปใช้ได้เอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ จริงๆแล้วพี่ดงพูดไปว่าทุกคนสัญญาว่าจะต้องเอาไปใช้ในทางที่ดีเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่เชิงว่าจะต้องทำตามสัญญาหรอกเพราะว่า เกริ่นก่อนว่าเทคนิคพวกนี้นะคะถ้าเกิดว่าเรามีจิตที่ไม่ดีเนี่ยแน่นอนเดี๋ยวสักพักหนึ่งคนจะจับได้คนจะรู้นะว่าเราอ่ะกำลังทำอะไรนะคะเพราะฉะนั้น อยู่ที่จิตของใครต่อใครเลยนะคะว่าใครเป็นคนยังไงนะคะเทคนิคพวกนี้มันก็เป็นแค่ตัวเสริมสุดท้ายแล้วเราก็ มนุษย์เหมือนกันเขาก็ต้องดูออกแล้วแหละว่าใครมาดีไม่ดีนะโอเคไหมนะคะเพราะฉะนั้นเข้าเรื่องกันเลยเทคนิควันนี้นะคะมันจะเป็นในเรื่องของการถามคำถามคำถามหนึ่งที่ เราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเราถามผิดอยู่นะคะ คำถามที่เราใช้เปิดในการที่เราจะไปค้นหาปัญหาของลูกค้าหรือว่าในการที่จะเกริ่นเพื่อเข้าไปแนะนำสินค้าหรือบริการของเราเนี่ย บางคนจะเคยถามคำถามแบบนี้นะคะ มีสามคำถามที่บางคนจะใช้อยู่แล้วก็น่าเสียดายมันเป็นการถามคำถามที่เหมือนปิดประตูตอกฝาโลงให้เราเลยนะคะ ไม่ให้เราไปไหนได้ต่อเนาะ เรามาดูกันเดี๋ยวพี่เขียนให้ดูนะ จะได้เราจะได้เห็นด้วยนะคะ อ่า คำถามแรกนะคะที่ บางคนจะเคยถามแบบนี้นะคะ นั่นก็คือ เราจะถามลูกค้าว่าหนึ่งนะคะ อ่าสมมุติว่าพอดีวันนี้พี่ดวงทำเตรียม present ให้กับบริษัทที่ขายเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะคะ งั้นเดี๋ยวพี่ดวงจะยกตัวอย่างเป็นซอฟต์แวร์แล้วกันเนาะคำถามแรกนะคะ เราถามคำถามลูกค้าว่าเราจะเข้าไปขายโปรแกรมที่เกี่ยวกับการทำ project management เนาะเป็นบริษัทจริงที่พี่ดวงจะเข้าไป training เลยนะคะ อ่าเซลล์อาจจะถามลูกค้าว่าโปรแกรมที่ใช้อยู่ตอนนี้โอเคดีไหมคะนะคะ อ่าคำถามแรกก็จะลงท้ายด้วยว่า โอเคดีไหมคะนะคะ เราเปลี่ยนเป็นของเราเองได้นะคะ คำถามที่สองบางคนก็จะถามว่าแล้วโปรแกรมที่ใช้อยู่ประสิทธิภาพดีไหมคะประสิทธิภาพโอเคไหม นะคะอะไรอะไรประมาณนี้นะคะสินค้าผลิตภัณฑ์ของเราก็เหมือนกันนะคะ ประสิทธิภาพดีไหมนะคะ โอเคไหมนะคะ ฟังแล้วก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะพี่ดวง <laughs> ฟังไปก่อนนะคะ อันที่สามนะคะบางคนก็จะถามว่า พนักงานหรือว่า user ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยเขา happy ดีไหมกับ โปรแกรมที่ใช้อยู่ปัจจุบัน นะคะ happy ดีไหมคะ อ่า สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะเราถามคำถามประมาณนี้ ในหนังสือเนี่ยเขาเรียกคำถาม ในการใช้ influence คนเนี่ยว่ามันเปรียบเหมือนกับการอ่า psychology ชุดนะคะ อารมณ์คือว่าไม่ว่าเราจะชุดมันไปเรียกเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือเหมือนเราเล็งไปทางไหนเนี่ยสมองเราเนี่ยก็จะโฟกัสไปทางนั้นนะคะถ้าเราเปรียบเทียบสมองให้เราอ่าคิดเรื่องดีๆนะคะอ่าสมองสมองว่ายังไงเนี่ย อ่าสมองนะคะ อ่ะสมองน่าเกลียดไม่เอานะคะ เรา เราวาดอย่างอื่นดีกว่า <laughs> อ่ะเป็นคนแล้วกันนะ อ่ะเป็นคนนะคะถ้าเราบอกให้คนคนนี้นะคะ เอ่อถามเขาว่า เราชอบอะไรสมมุติว่าเขากินแอปเปิลอยู่เนาะแอปเปิลที่กินอยู่เนี่ยรสชาติดีไหมมีอะไรที่รู้สึกว่าแอปเปิลใบนี้มันมันมันอร่อยบ้างมันรู้สึกรสชาติมันดีกว่าลูกอื่นๆหรือพันธุ์อื่นๆบ้างนะคะ เขาก็จะหาเหตุผลสมองคนเราเนี่ยค่ะ เขาจะหาเหตุผลว่า เอาอะไรมาสมมติเขาตอบว่ามันดีนะคะ แล้วเขาก็จะพยายามสมองเราก็จะโฟกัสแต่เรื่องดีๆของ Apple ใบเนี้ย สมองมันจะคิดไม่ออกในเรื่องไม่ดีนะ เพราะว่าตอนนี้คนที่ตั้งคำถามเนี่ย ถามว่าอะไรที่ Apple ผลนี้ดี โอเคไหมคะ เช่นเดียวกับลูกค้าของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราถามคำถามประมาณนี้ เขาก็จะหาเหตุผลแล้วสมองก็จะใช้พลังทั้งหมดที่มีโฟกัสว่าอะไรคือสิ่งที่ดีอยู่ของโปรแกรมนี้ อะไรคือสิ่งที่ประสิทธิภาพมันโอเคอยู่ user เคยชมอะไรนะคะ เขาจะเค้นสมองออกมา แล้วมันไม่ดีกับเรายังไง ไม่ดีกับเรามากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าการที่สมองพูดแต่สิ่งที่ดีออกมาเนี่ย มันเหมือนเป็นการในทางวิทยาศาสตร์ ในทาง psychology อีกเช่นเคยเนาะ มันเป็นเหมือนเราได้เป่าประกาศไปแล้วอะค่ะว่าเรารู้สึกยังไงกับสิ่งสิ่งนั้น ซึ่งการที่คนคนเราจะกลับกรอกกลับคำมาบอกที่หลังว่าของมันไม่ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากๆนะคะ อันนี้จะมีเป็นเรื่องของ psychology ที่โยงไปที่โยงไปในเรื่องของอ่าการเมืองด้วยเสื้อเหลืองเสื้อแดงนะคะ เวลาถ้าเกิดว่าใครเห็นใครประกาศประกาศในใน Facebook แล้วนะว่าเขาเป็นเสื้อแดงเนี่ยนะ โอ้โห กว่าเขาจะกลับใจหรือมาเชื่อเราเป็นกลางอะไรอย่างเงี้ยไม่มีทาง อันนี้เป็นเรื่องของมนุษย์เราธรรมชาติเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อเสียของการที่เราเฟรมคำถามแบบนี้นะคะ เอาแล้วมันเฟรมยังไงได้นะคะ วิธีแก้ง่ายมากเลยนะคะ วิธีแก้นะคะ วิธีแก้ให้เรา ให้เราสามารถที่จะถามคำถามแล้วเราได้ เราได้ช่วยลูกค้า แล้วก็เราได้ประโยชน์ด้วยนะคะ เราถามแบบนี้ค่ะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ อย่างข้อแรกเนี่ย เราถามว่าโอเคไหมใช่ไหม วิธีนะคะ วิธีการคืออย่างข้อแรกเนี่ย เราก็ถามว่า โปรแกรมที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย มันมีอะไรที่ยังทำไม่ได้ตามความต้องการไหมคะ อ่า ดูดีกว่าไหม มี มีอะไรที่ยังทำไม่ได้นะคะ ตามที่ต้องการไหม บ้างไหมนะคะ นะคะ แบบนี้ค่ะ เขาก็จะนึกคิดหาสมองก็จะค้นหานะคะ มันมีอะไรไม่น่า มันมีอะไรไม่น่านะคะ ที่เขา ที่เขาเคยรู้สึก เขาก็จะเค้นออกมาให้เรานะคะ หรือแบบที่สองนะคะ แทนที่จะถามว่าประสิทธิภาพของโปรแกรมปัจจุบันดีไหมคะ มันโอเคไหมคะพี่ เราก็ไม่ดิดเปล่า เอาไม่ ไม่ดับนะคะ เราก็ถามเป็น เป็น เป็นแบบที่ว่ามีอะไรที่ยังไม่พอใจในตัวโปรแกรมในปัจจุบันบ้างคะ อ่า มีอะไรนะคะ ที่ยังไม่พอใจนะคะ ในตัวในปัจจุบันบ้างในตัวโปรแกรม อยู่บ้างคะนะคะ อยู่บ้าง ไหมคะก็ได้นะคะ แล้วแต่เอาแบบสำนวนของเราอะที่พูดแล้วมันคล่องปากเราอะค่ะ อันนี้เป็นคำถามที่สองนะคะ หรือเราช่วยลูกค้าหน่อยก็ได้นะคะ เราบอกลูกค้าว่าอย่างเช่นพวกฟีเจอร์ต่างๆนะคะ อ่า ฟีเจอร์ต่างๆนะคะ มีไหมคะที่ อยากให้มีแต่มันยังไม่มีนะคะ แบบเนี้ยโอเคไหม ฟีเจอร์ต่างๆ หรือว่าเมนูเมนูตัวช่วยนะคะ ตัวช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ บอกเขาแบบนี้เป็นเป็นการไกด์ได้นะคะ หรือแบบที่สามนะคะ แทนที่จะถามว่าโอเค โปรแกรมปัจจุบันสินค้าปัจจุบันใช้อยู่ happy ดีไหมพี่ นะคะ ถ้าลูกค้าตอบ happy ดีค่ะ จบไหม <laughs> ไม่ได้นะคะ เราถามแบบนี้แทน โปรแกรมปัจจุบัน มี ได้ยินคนใช้งาน ให้ feedback หรือมี complain มาบ้างไหมคะ เกี่ยวกับความยุ่งยากหรือว่าซับซ้อนในการใช้งาน อ่า ถามหา ถามหา complain เลย นะคะ ถามหา complain นะคะ หรือว่า ความ ยุ่งยากนะคะ ซับซ้อนนะคะ ใครอ่านลายมือพี่ดวงไม่ออกก็ฟังเสียงเอานะคะ <laughs> พอดีว่าลายมือเหมือนคุณหมอนะคะ อ่านะคะ เราถามหาแบบนี้ค่ะ complain หรือว่าความยุ่งยากซับซ้อนนะคะ เนี่ยแหละค่ะ คือวิธีการในการใช้คำถามที่จะสามารถ influence คนได้ในการที่จะดึงให้เขาช่วยเขาในการให้สมองเนี่ย ดึงด้านที่มันจะมีประโยชน์กับเรานะพูดตามตรงนะคะว่ามันจะเป็นด้านที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นด้านที่จะเป็นช่องให้เราสามารถที่จะเติมเต็ม สิ่งที่ลูกค้าไม่มีได้นะคะ เปรียบแล้วมันก็เหมือนแบบ เรามีกล่องช็อกโกแลตอันนึงเนาะ นะคะ กล่องช็อกโกแลตเอาวาดช็อกโกแลตก่อนวาดกล่อง เอาเดี๋ยวนะคะ เหมือนมีการที่เรามันมีกล่องใบหนึ่งนะคะ เป็น เป็น เป็นกล่อง ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ ถ้าเราถามคำถามดีเนี่ย เราก็จะได้ ช็อกโกแลต หวานๆออกมานะคะ แต่ถ้าเราถามไม่ดี เราก็จะได้ขมๆออกมานะคะ เราสามารถเลือกได้อะ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะสามารถเอาช็อกโกแลตที่มันหวานแล้วก็มันมีประโยชน์ กับอารมณ์ของเรา <laughs> ออกมานะคะ เพื่อให้เราปิดการขายได้น่ะ เราจะ close sale ได้อะ ทำไมเราไม่เลือกที่จะดึงเอาช็อกโกแลตที่มันมีรสหวานหน่อย แทนที่จะถามคำถามผิดๆแล้วลูกค้าโยนช็อกโกแลตขมๆออกมาที่มันไม่มีประโยชน์แล้วเราก็ทำได้แค่อ๋อค่ะขอบคุณมากนะคะเอาไว้ถ้าเกิดว่าโอกาสหน้าต้องการอ่าให้มันมีอะไรความต้องการเพิ่มเติมติดต่อได้นะคะจบนะคะไม่มีทางไปแล้วโอเคไหมคะและนี่คือวิธีการเฟรมคำถามโดยใช้ psychology hack นะคะที่ไม่ได้ผิดอะไรนะคะมันเป็นเพียงแค่เราเลือกสิ่งที่เราอยากที่จะเอามันออกมาจากช็อกโกแลต box หรือว่าเอาออกมาจากสมองลูกค้านั่นแหละนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเซลล์ที่ถามคำถามที่ผิดมันเลยทำให้ได้ของที่ออกมาจากกล่องผิดไปด้วย และทำให้เราไปต่อไม่ได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่ดวงพยายาม training หรือว่าพยายามสื่อสารนะคะ ว่าจริงๆแล้วเซลล์ที่เก่งเนี่ยต้องพูดเก่งหรือว่าฟังเก่งคะต้องฟังเก่งเนาะแล้วก็ต้องถามคำถามเก่งนะคะ สุดท้ายแล้วมันจะเข้าไปในสู่หลักการ แปดสิบยี่สิบ ที่เซลล์ส่วนใหญ่เข้าใจว่าเราต้องพูด แปดสิบ นะคะ แต่จริงๆไม่ใช่เลยนะคะ เราจะพูดแค่ ยี่สิบ นะคะ ลูกค้าจะเป็นฝ่ายพูดแค่ เป็นฝ่ายพูดถึง แปดสิบ นะคะ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นลองเอาไปฝึกดูนะคะ psychology hack ที่มาจากหนังสือเล่มนี้ แล้วก็อย่าลืมไปหาซื้อกันได้นะคะ มันกลับหัวอยู่เนาะ Influence นะคะ กลยุทธ์โน้มน้าวและจูงใจคนนะคะ อย่างที่บอกเอาไปใช้ในทางที่ดี แล้วมันก็จะช่วยเหลือคนได้ มันสามารถช่วยชีวิตคนได้ด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเราเอาไปใช้กับคนที่เรารัก แล้วเรารู้สึกว่าอยากที่จะช่วยเขา มันภาษาอังกฤษมันจะเห็นชัดเจน มันจะมีคำว่า influence กับ manipulate นะคะ ถ้า influence ต่างกับ manipulate ยังไง ง่ายๆ influence เนี่ยคือการที่เราโน้มน้าวโดยยึดถือประโยชน์ของฝ่ายตรงข้ามเป็นหลักนะคะ manipulate เนี่ยคือการที่เราโน้มน้าวแล้วยึดถือเพียงแค่จุดประสงค์ของตัวเราเองนะคะ อีกฝ่ายนึงจะเป็นยังไงไม่สนใจ เพราะฉะนั้นนักขายนะคะ ถ้าเกิดเวลาเวลาที่เราไปโน้มน้าว ถ้าเรามีจิตเป็นกุศล และเรารู้สึกว่าลูกค้าเจ้านี้เราช่วยได้จริงๆนะคะ แล้วก็ไม่นำเสนออะไรที่เป็นการเหมือน hard sell ให้เขาซื้อๆไปอย่างเงี้ย แน่นอนว่าเทคนิคแบบนี้ได้ผลแน่ๆนะคะ แล้วก็ลูกค้าจะรักเรานะคะ เชื่อใจเราในระยะยาวอย่างที่พี่ดวงบอกว่าจริงๆเทคนิคการขายแบบที่ปรึกษาเนี่ยไม่เหมาะกับการขายแบบฉาบฉวย มันเหมาะกับการขายที่ต้องการสร้างความเชื่อใจ ความไว้ใจ สร้างความสัมพันธ์ระยะยาวนะคะ ถ้าเราอยากจะขายครั้งเดียวจบ ไม่ต้องมาเสียเวลาทำอะไรแบบนี้ ไม่ต้องเสียเวลามาเรียนกับพี่ดวงด้วยนะคะ <laughs> ไม่ มัน มันไม่ได้ใช้อ่ะ มันแบบไปเรียนอย่างอื่น ไปทำให้มันขายจบๆไปได้ แต่ว่าถ้าใครที่มาสาย บี ทู บี หรือว่ามาสายที่เราจะต้องสร้างความเชื่อใจ ทำ solution ทำให้ลูกค้า รู้สึกว่า happy ตั้งแต่คุยกับเรายันซื้อเราเสร็จยันบริการหลังการขายเนี่ยเทคนิคแบบนี้มันมันต้องใช้นะคะมันเอามาช่วยชีวิตทุกคนแล้วก็ทำให้ลูกค้าสามารถสุดท้ายแล้วตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดกับเขาได้นั่นเองนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะฝึกทักษะการขายแบบประมาณนี้นะคะรู้สึกว่าลูกค้าของผมเนี่ยต้องใช้ทักษะแบบนี้แน่ๆครับผมไม่สามารถใช้การขาย hard sell ครั้งเดียวจบได้นะคะ มาเรียนกับพี่ดวงในแคมป์ได้ที่เปิดไม่ได้บ่อยนะคะอาจจะเดือนเว้นเดือนนะอันนี้เฉพาะคนที่เป็นบุคคลธรรมดานะคะซึ่งปกติพี่ดวงจะสอนองค์กรอยู่แล้วเนาะอันนี้เปิดเฉพาะบุคคลธรรมดาในวันที่รุ่นต่อไปจะเป็นวันที่ เจ็ดแปด ตุลานะคะเรียนสองวันเต็มๆแน่นเอียดแต่ไม่เครียดอ่าใช้คำนี้นะคะสนุกแล้วก็ได้เทคนิคดีๆได้เครื่องมือเอาไปใช้ได้ทันทีนะคะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะก้าวกระโดดแล้วก็พัฒนาทักษะการขายของตัวเองแบบจากคนที่มีประสบการณ์ตรงแล้วก็เป็นเครื่องมือระดับโลกที่สามารถใช้ขายอะไรก็ได้นะคะพี่ดวงจะชอบโม้นะคะว่าเรียนกับพี่ดวงนะคะไปขายอะไรก็ได้ในโลกนี้นะคะพี่ดวงสามารถช่วยนักเรียนในห้องขายทุกอย่างได้นะคะมันเจ๋งขนาดนั้นถ้าใครที่จริงจังกับงานขายหรือว่าองค์กรอยากจะส่งน้องๆมาเรียนที่เป็นบริษัทที่ไม่ใหญ่มากนะคะก็มาแจมในคลาสพี่ดวงได้เรารับแค่ไม่เกินสิบห้าคนนะคะเพื่อประสิทธิภาพในการสอนนะคะเพราะว่าพี่ดวงจะช่วยทีละคนเลยแหละนะคะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์ละกันหรือว่าใน description เดี๋ยวพี่ดวงทิ้งไว้ให้นะคะก็ตอนนี้น่าจะเหลืออีกประมาณห้าคนในรอบนี้นะคะก็รีบสมัครกันเข้ามายังได้ Early Bird อยู่ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็ทิ้ง inbox มาได้เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวพี่ดวงจะมาตอบให้นะคะหรือว่าอย่าเพิ่งถามเลยก็ได้ไปนั่งดูวิดีโอพี่ดวงก่อนนะคะถ้าอันไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยพี่ดวงอันนี้พี่ดวงยังไม่เคยพูดเลยอธิบายให้ให้ผมฟังหน่อยให้ให้หนูฟังหน่อยค่ะอย่างเงี้ยโอเคชอบนะคะลองไปดูวิดีโอเก่าๆพี่ดวงก่อนเป็นร้อยเลยนะคะลองไปนั่งดูนะคะแล้วก็ถ้าติดอะไรก็ทิ้งคำถามมาได้นะคะยินดีช่วยเหลือทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย